มาเช็คกันครับว่า ลำโพงไม่ดังนะครับ เกิดจากสาเหตุใดนะครับ ลำโพงตัวนี้นะครับไม่ดังนะครับ เกิดจากสาเหตุใดนะครับ บางครั้งเราอาจจะ ปิดลำโพงไว้แบบนี้นะครับผมทำให้ไม่มีเสียงนะครับ นะก็ให้เราเปิดนะครับ ในกรณีนะครับที่แก้ปัญหา เบื้องต้นนะครับ ไม่ได้นะครับ ก็ลองเช็คดูว่านะครับ การส่งออกนะครับ ของเสียงเรานะครับ เราเสียบอะไรอยู่นะครับ ในส่วนนี้ของผมก็เสียบ ต่อกับลำโพงข้างนอกนะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับเป็นลำโพงของ ตัวคอมนั่นเองนะครับ ตอนนี้นะครับผมเลือกลำโพงข้างนอกอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น ลำโพงของคอมเรานะครับ คลิกตรงนี้นะครับ อันนี้ผมก็เปลี่ยนเป็นเสียงของ ลำโพงตัวเองแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ วิธีการเช็คอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ คลิกที่ตัวรูป Windows ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Control Panel นะครับ Search คำว่า Control Panel นะครับ ตัวนี้นะครับ Control Panel จากนั้นนะครับก็เดิมทีมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ แบบนี้นะครับ ก็ปรับเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ให้เป็นตัว เล็กไอคอนนะครับ แล้วก็ไปที่ Sound นะครับผม ไปที่ Sound จากนั้นนะครับก็มาดูว่า เราได้ปิดไว้หรือเปล่านะครับ ถ้านะครับไม่ถูกติ๊กสีเขียวนะครับ ถ้า กดแบบนี้นะครับ แสดงว่า ปิดอยู่นะครับ ยังไงเสียงก็ไม่ออกนะครับ ถ้าอยากจะให้เสียงกลับมาเหมือนเดิมก็ คลิกขวาแล้วก็ตัว Enable นะครับ เปิดนะครับ คลิกขวาแล้วก็เปิดมาแล้วนะครับผม เพียงเท่านี้นะครับ เสียง ของลำโพงของเราก็จะกลับมาดังเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ถ้ายังไม่ดังนะครับ เราก็ รายงาน Microsoft เลยนะครับ คลิกที่ Troubleshooting นะครับผม ถ้ายังไม่ดังอีกนะครับ ก็ ไปค้นหาคำว่า Sound เอาไม่ใช่ไม่ใช่ อ่านี่ครับ Audio นะครับ กดลั่นนะครับ รอสักครู่นะครับ ให้เราเข้าไปที่ Microsoft นะครับ แล้วก็นะครับ กดนะครับ ที่ตัว ตัวนี้นะครับ Trouble นะครับ Shooting Audio Problem นะครับ เข้าไปดูนะครับ ว่านะครับการแก้ปัญหานะครับ สามารถทำได้ยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็น เว็บบอร์ดนะครับนะ เว็บบอร์ดที่เขาสอนนะครับ กด run นะครับผม ไปที่ตัว Play Audio นะครับ ก็จะมีวิธีการสอนแก้ปัญหานะครับผม สอนแก้ปัญหา บางครั้งนะครับ Driver นะครับ เสียงอาจจะถูกปิดอยู่ก็ได้นะครับผม โอเคครับผมวิธีการแก้ปัญหาอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวก็จะแปะลิงก์นี้ไว้ให้ด้วยนะครับผม อันนี้ก็เป็นการ แก้ปัญหาวิธีนะครับ ทำให้เสียงของคอมพิวเตอร์เรากลับมาเหมือนเดิมนะครับผม โอเคครับผม ก็ อ๋อลืมบอกนะครับเมื่อกี้นะครับ ถ้าเรากด Yes ตัวนี้นะครับ ระบบ จะประมาณว่า เราให้ตัว Microsoft นะครับเข้ามา เช็คนะครับปัญหาในเครื่องของเรานะครับผม เขาก็จะรายงานให้เรานะครับว่าเกิดจากปัญหาอะไรนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังหมุนอยู่นะครับ ก็น่าจะกำลังเช็คอยู่นะครับ ได้ยินเสียงปี๊บนะครับเมื่อกี้ น่านะครับ during the scan นะครับ sound keep นะครับ โอเคครับผมก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ ก็ลองทำกันดูนะครับผมขอให้เสียง ของลำโพงนะครับคอมเรากลับมาเหมือนเดิมนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม